เปิดตัว oppo Reno สิบสอง Series มือถืองบหมื่นกลางยอดนิยมในอันดับต้นๆในไทย โดดเด่นด้วยเลนส์ Portrait และกล้องหน้าความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลทั้งคู่ แต่จุดที่เปลี่ยนไปมากที่สุดคือการดีไซน์ ที่มองครั้งแรกทำเอาจำแทบไม่ได้ว่านี่คือ Reno ที่เราคุ้นเคย ไปชมสเปคและราคากันได้เลย มาเริ่มกันที่ oppo Reno สิบสอง กันก่อน oppo Reno สิบสอง มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ค่า Touch Sampling Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ความลึกสีระดับ สิบ บิต รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus Pro เอ็กซ์ ดี อาร์ Display ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Victus สอง ชิปเซ็ตเลือกใช้ MediaTek Dimensity แปดพันสองร้อยห้าสิบ หน่วยความจำ RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ และ ROM UFS สามจุดหนึ่ง กล้องหลังให้มา สาม ตัว เลนส์หลักเซนเซอร์ Leica หกศูนย์ศูนย์ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลพร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส เลนส์ Ultra Wide Sensor IMX สามร้อยห้าสิบห้า ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และเลนส์ Portrait ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเซนเซอร์ ISOCELL เจ เอ็น ห้า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ การสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ การกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกสิบห้า การเชื่อมต่อมาพร้อม Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสี่ เอ็น เอฟ ซี และ Infrared Remote มาต่อกันที่ oppo Reno สิบสอง Pro oppo Reno สิบสอง Pro มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ค่า Touch Sampling Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ความลึกสีระดับ สิบ บิต รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus Pro เอ็กซ์ ดี อาร์ Display ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Victus สอง ชิปเซ็ตเลือกใช้ MediaTek Dimensity เก้าพันสองร้อย Plus หน่วยความจำ RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ และ ROM UFS สามจุดหนึ่ง กล้องหลังให้มา สาม ตัว เลนส์หลักเซนเซอร์ IMX แปดเก้าศูนย์ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลพร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส เลนส์ Ultra Wide Sensor IMX สามร้อยห้าสิบห้า ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และเลนส์ Portrait Sensor ISOCELL เจ เอ็น ห้า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เช่นเดียวกับกล้องหน้า Sensor ISOCELL เจ เอ็น ห้า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์และชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ ลำโพงสเตอริโอคู่ ส่วนรูหูฟัง สามจุดห้า ถูกตัดออกไปแล้ว การสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ ระบบสั่น X-Axis Linear Motor การกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกสิบห้า การเชื่อมต่อมาพร้อม Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสี่ เอ็น เอฟ ซี และ Infrared Remote ในด้านราคา Oppo Reno สิบสอง มีให้เลือก สาม ความจุ สิบสองบวกสองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ราคาประมาณ หมื่นสามพันหกร้อย บาท สิบสองบวกห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ราคาประมาณ หมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท และ สิบหก กิกะไบต์บวกห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ราคาประมาณ หมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท ส่วน Oppo Reno สิบสอง Pro มีให้เลือก สาม ความจุเช่นกัน สิบสองบวกสองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ราคาประมาณ หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท สิบหกบวกสองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ราคาประมาณ หมื่นแปดพันหกร้อย บาท และ สิบหก กิกะไบต์บวกห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ราคาประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท ทั้งหมดนี้เป็นราคาเปิดตัวที่ประเทศจีน ซึ่งแน่นอนว่า Reno จะเข้าไทยอย่างแน่นอน แต่สเปคบางส่วนอาจต่างออกไปเหมือนรุ่นก่อนๆที่ผ่านมา โดยทั้ง สอง รุ่นจะให้สเปคหลักแตกต่างกันแค่ชิปเซ็ตและเซ็นเซอร์กล้องเท่านั้น นอกนั้นเกือบจะเหมือนกันทั้งหมด แน่นอนว่าความโดดเด่นของ Reno ที่เหนือกว่าแบรนด์คู่แข่งและเป็นตัวชูโรง จะอยู่ที่ด้านกล้อง โดยเฉพาะรุ่น Pro ที่ให้เซ็นเซอร์เลนส์หลักเป็น IMX เก้าสิบ และ Lens Portrait Sensor ISOCELL เจ เอ็น ไฟว์ ห้าสิบ ล้านพิกเซล สเปคนอกเหนือจากนี้ก็ให้มาดีเป็นมาตรฐานของ Reno อยู่แล้ว ส่วนจุดที่เปลี่ยนแปลงไปมากที่สุดคงเป็นการดีไซน์ ซึ่งที่จริง Reno Series มักทำดีไซน์ได้สวยและเป็นเอกลักษณ์มาตลอด เรียกได้ว่าเห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บว่าเป็น Reno Series แต่ในปีนี้กลับดูเป็นดีไซน์ที่ไม่มีเอกลักษณ์และไม่โดดเด่นเท่าที่ควร แถมบางมุมยังไปเหมือนกับมือถือแบรนด์คู่แข่งอีกต่างหาก หากมีความคืบหน้าเรื่องวันเปิดตัวในไทย เราจะแจ้งให้ทราบทันที ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe PerthViewpoint เอาไว้ด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ใหม่ๆ แน่นอน